บินตรงสู่เซี่ยงไฮ้ครั้งนี้ เราจะพาไปสัมผัสครบทุกขั้นตอน ตั้งแต่สนามบินดอนเมือง ไปจนถึงใจกลางถนนหนานจิงเลย และนี่คือรถไฟ Maglev ที่มีความเร็วที่สุดในโลก มาถึงแล้วต้องลองนั่งให้ได้นะสำหรับใครที่จะลงที่สถานี PeopleSquare แล้วก็มีกระเป๋าหนักๆแบบนี้ แล้วจะไปที่พักยังไง โดยไม่ต้องแบกกระเป๋าขึ้นบันได วันนี้เรามีทางลับมาเล่าให้ฟัง ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทิปซ่าอยู่ที่สนามบินดอนเมืองค่ะ เรากำลังจะบินไปเซี่ยงไฮ้ เราเดินทางกับสายการบิน AirAsia X เที่ยวบิน XJ 760 รอบเวลาเที่ยงคืน 20 คือดึกมากๆ แต่บรรยากาศก็ยังดูคึกคักอยู่เลยนะคะ คนเดินทางไปเที่ยวจีนนี้เยอะมากจริงๆ
ว้าว <laughs> รีบกินก่อนเดี๋ยวเข้าตม.ต่อละ
หลังจากที่ผ่านตม.แล้วก็ตรวจกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะเดินไปที่เกตค่ะ ซึ่งเกตของเราเป็นเกตที่ 14 ก็แอบเดินไกลอยู่เหมือนกันนะ เด็กเล็กคงเดินต่อไม่ไหวแน่ๆ โชคดีที่เราเตรียมรถเข็นเด็กมาด้วย รถเข็นนี้สามารถถือขึ้นเครื่องได้ด้วยนะ สบายเลยสิทีนี้ และนี่คือโฉมหน้าของเครื่องบินที่เราจะนั่งไป แล้วเจอกันที่เซี่ยงไฮ้ค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันที่ 17 ตุลาคม เวลาตี 5:45 นาทีตามเวลาท้องถิ่นของประเทศจีน เราก็ได้เดินทางมาถึงเซี่ยงไฮ้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังรอลงจากเครื่องอยู่ค่ะ มีเด็กๆมาทัศนศึกษาที่เซี่ยงไฮ้กันเยอะเลย เที่ยวบินนี้จึงเต็มไปด้วยเด็กๆแล้วก็ผู้ปกครองกันค่ะ แบบว่าเพิ่งตื่นง่วงมากเลย หิวข้าวอีกไหมลูก หิวข้าวอีกไหม จุดนี้นะคะเป็นจุดสแกนลายนิ้วมือสำหรับชาวต่างชาติสำหรับใครที่ยังไม่ได้กรอกใบตม.ออนไลน์มา ก็สามารถมากรอกแบบเอกสารที่ตรงนี้ได้นะคะ ส่วนนี้ก็คือเครื่องสแกนลายนิ้วมือที่ชาวต่างชาติจำเป็นจะต้องกรอกกัน ขั้นแรกให้กดปุ่มสตาร์ท จากนั้นให้สแกนพาสปอร์ต และให้ทำตามขั้นตอนจนกว่าจะเสร็จเลยค่ะ
กดนิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้าง
Please take your passport. Please take your passport.
กรุณากดสี่นิ้วมือซ้าย
Σάρωση 4 δακτυλικών αποτυπωμάτων.
สีมือซ้าย
Σάρωση 4 δακτυλικών αποτυπωμάτων δεξιάς πλευράς. Σάρωση 2 δακτυλικών αποτυπωμάτων αντίχειρα.
ยึบ กินขอบเกินไปอ๋อ ดูด้านล่างเขาจะเขียนบอก
อือฮึ
กรุณากดมือขวาสี่นิ้ว กรุณากดนิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้าง
การซื้อสำเร็จนี่เรียบร้อยแล้ว
สำหรับเด็กเล็กที่มีอายุไม่เกิน 12 ขวบ ไม่ต้องสแกนลายนิ้วมือนะ หากลองสแกนก็จะผ่านเลยค่ะ
โอเค เรียบร้อย ของเด็กไม่ต้อง
เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็ไปเข้าตม.กัน เมื่อออกจากตม.ก็จะเจอจุดรับกระเป๋าเลย และหมายเลขสายพานที่เราจะรับกระเป๋ากัน จะแสดงอยู่บนหน้าจอนี้นะ อย่างไฟที่เรามาจะเป็นหมายเลข XJ760 ก็จะเป็นสายพานที่ 33 ค่ะ เนื่องจากว่าก่อนเข้าตม.พวกเราได้แวะเข้าห้องน้ำนานเลย จึงออกจากตม.มาช้า และตอนนี้กระเป๋าของพวกเราก็หายไปแล้วค่ะ แต่อย่าเพิ่งตกใจไป ให้รีบไปติดต่อสอบถามสัมภาระที่เคาน์เตอร์นี้เลย กระเป๋าของเราก็จะถูกวางไว้ที่จุดนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็ได้เจอปัญหาใหม่อีกแล้วนะคะ ด้ามจับกระเป๋าของพวกเราแตกค่ะ ใครที่เจอปัญหาแบบพวกเราก็สามารถเอากระเป๋าไปเคลมได้ที่ตรงช่องจุดบริการตรงนี้นะคะ สำหรับสายการบินของ AirAsiaX เจ้าหน้าที่เขาก็จะให้เป็นลิงก์สำหรับไปเคลมออนไลน์มาค่ะ เหลือด่านสุดท้ายที่พวกเราจะต้องผ่านก็คือด่านคัสตอม หากไม่มีของที่ต้องสำแดงให้เพื่อนๆเข้าตรงช่องนี้นะ ช่อง Nothing to Declare เย้ ออกมาแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะเดินทางเข้าเมืองกัน โดยที่แผนของเราจะเดินทางด้วยรถไฟ Maglev จากสนามบินฝูตงไปลงที่สถานี Longyang โรด จากนั้นก็เปลี่ยนไปนั่งรถไฟเมโทรลาย 2 หรือสายสีเขียว แล้วไปลงที่สถานี PeopleSquare ค่ะ การเดินทางไปรถไฟ Maglev ง่ายมาก แค่เดินตามป้ายที่เขียนว่า Maglev อย่างนี้นะคะ แล้วก็ป้ายมีเยอะมากไม่ต้องกลัวหลงเลยค่ะ ข้างล่างนี้น่าจะเป็นที่จอดรถบัส แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นที่จอดรถบัสของสนามบินหรือเปล่านะ ทางนี้มีเซเว่นด้วย เดี๋ยวเราแวะไปดูกันว่าจะมีอะไรขายบ้าง
ให้เลี้ยวซ้ายคือเราเข้าไปในกระจกนิดเดียวผ่านกระจกนิดเดียวก็คืออยู่ด้านมุมเลยนะครับ ก็ไม่ได้เดินไกล นี่เซเว่น เดี๋ยวมาดูเซเว่นของจีนกัน มีจุดนั่งพักด้วย มีที่นั่งด้วย มานั่งก่อน
เดินมาสักพักเราก็จะเห็นสถานีรถไฟ Maglev แล้วค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปซื้อตั๋วกันเลย การซื้อตั๋วนั้นเราสามารถซื้อได้2แบบด้วยกัน นั่นก็คือซื้อที่เคาน์เตอร์กับซื้อที่ตู้ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองซื้อกับตู้ดูก่อนนะคะ อยากรู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ ขั้นแรกก็กดเปลี่ยนภาษากันก่อน จากนั้นให้กดซื้อตั๋ว จะมี message แจ้งว่าถ้าเรามี boarding pass ในวันเดียวกัน ก็จะได้ส่วนลด 20% หรือ 10 หยวนเลยนะ แต่ตู้นี้สามารถใช้ส่วนลดเฉพาะคนที่จองมากับแอปของ Ctrip เท่านั้น ดังนั้นคนที่ไม่ได้จองเที่ยวบินในแอป Ctrip ก็จะไม่ได้ส่วนลดนะ จะต้องจ่ายในราคาเต็มหรือราคา 50 หยวนนั่นเองค่ะแต่ถ้าอยากได้ส่วนลดก็ต้องไปซื้อที่เคาน์เตอร์ตรงนี้ พร้อมกับยื่นพาสปอร์ตแล้วก็ boarding pass ค่ะ สำหรับเด็กที่มีความสูงไม่ถึง 130 เซนขึ้นฟรีนะคะ หน้าตาตั๋วก็ประมาณนี้เลย
นี่เรามาอยู่ในสถานี Maglev แล้วนะครับ เป็น รถไฟความเร็วสูงของจีนที่มีความเร็ว สูงที่สุดในโลกนะครับ เดี๋ยวลองไปดูว่าเร็วแค่ไหนกันนะ ส่วนเด็ก สูงน้อยกว่า 1.30 เมตร เข้าฟรีนะ ไม่ต้องเสียตังค์ สำหรับผู้ใหญ่ก็ 40 หยวน คนละ 40 หยวน ถ้ามาซื้อที่ เคาน์เตอร์ แล้วก็มี boarding pass ก็จะได้ส่วนลดอีก จุดนั่งรอ นั่งรอยังไม่เข้าชานชาลานะ พอดีเขาเข้าห้อง เนี่ยจุดเข้าห้องน้ำ ก็เลยมานั่งรอตรงนี้ การเดินเข้าก็ใช้บัตรตี๊ดนะถ้าดูจากตรงนี้ก็ใช้บัตรตี๊ดออก เข้าออกเหมือน BTS เหมือนรถไฟฟ้าบ้านเรา เหมือนรถไฟฟ้าทั่วๆไป ลงเราเข้าที่ Maglev แพลตฟอร์ม A นะครับ เพราะว่า แพลตฟอร์ม B เขาปิดอยู่ ก็ไปที่แพลตฟอร์ม A
พอเราเดินเข้าไปข้างในเราก็จะเจอกับชั้นวางสัมภาระพอดีเลย ชั้นวางนี้มีอยู่ตรงทางเข้าทุกตู้เลยนะ ที่นั่งจะเป็นแบบ 3-3 และเราสามารถเลือกนั่งที่ไหนก็ได้ตามใจชอบเลย
นี่สภาพของรถ Maglev นะครับ ก็ เร็ว ห่วงเร็วที่สุดในโลก แต่สภาพก็ดู ไม่ได้ใหม่เอี่ยมนะ ก็เขาใช้มาค่อนข้างนานแล้วแหละ แสดงว่าเทคโนโลยีเขา พัฒนามาตั้งนานแล้ว <laughs> ก้าวไกลมาก เดี๋ยวรอดูตอนออกนะ ตอนนี้ 8:59 ถอยหลัง <laughs> ตอนนี้เราถอยหลัง เร็วมากเลย รู้สึกว่ารถมันลอยตัวขึ้นนิดนึงนะ ไม่มีแรงเสียดทาน ไม่มีเสียงล้อเลย เนี่ย ฟังแต่ไม่มีเสียงล้อเลยนะ ใช้เทคโนโลยี Maglev จะเห็นหรือเปล่า มีอะไรจะเร็วกว่ากันระหว่าง เครื่องบินกับรถ ต้องเครื่องบินอยู่แล้วล่ะ
รถไฟ Maglev เซี่ยงไฮ้คือรถไฟความเร็วสูงที่ใช้หลักการของสนามแม่เหล็กไฟฟ้า โดยใช้ขั้วแม่เหล็กที่เหมือนกันผลักกัน และใช้ขั้วต่างกันดูดกัน เพื่อทำให้รถไฟลอยตัวเหนือราง ทำให้สามารถลดแรงเสียดทาน และสามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ด้วยความเร็วสูงสุดถึง 467 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้รถไฟ Maglev ของที่นี่กลายเป็นรถไฟที่มีความเร็วสูงที่สุดในโลกเลยค่ะ แต่ด้วยระยะทางสั้นๆ ทำให้รถไฟ Maglev นี้นะ มีความเร็วขณะวิ่งจริงประมาณ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเอง แล้วก็ค่อยๆลดความเร็วลง เพื่อเข้าสู่สถานี Longyang โรด โดยใช้เวลาไปแค่ 7-8 นาทีเท่านั้นเองค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็ได้เดินทางมาถึงสถานี Longyang โรดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ พอลงจากรถก็อย่าลืมถ่ายรูปคู่กับรถไฟ Maglev เก็บเป็นที่ระลึกก่อนนะ
ตอนนี้คือรถไฟฟ้าความเร็วสูงที่เร็วที่สุดในโลก
ความเร็วสูงที่เร็ว
เป็นแบบไฟฟ้า เอ้ย เป็นแบบไอ้นี่ รถไฟแม่เหล็กอะ ใช้พลังงานแม่เหล็ก
ต่อไปเราก็จะไปที่สถานี PeopleSquare โดยที่เราจะนั่งรถไฟเมโทรลาย 2 ไปลงที่สถานี PeopleSquare ค่ะ เมื่อออกไปแล้วนะ ก็ให้เดินตามป้ายรถไฟเมโทรลาย 2 ไปได้เลยค่ะ ใครที่ยังไม่มีตั๋ว ก็ตามพวกเรามากดที่ตู้กันได้เลย ขั้นแรกก็กดเปลี่ยนภาษากันก่อน จากนั้นก็เลือกสายของสถานีที่เราจะไป นั่นก็คือสาย 2 แล้วก็กดเลือกสถานี PeopleSquare ค่าตั๋วจะอยู่ที่ 4 หยวนนะ แล้วให้กดปุ่ม Next Step จากนั้นให้กดเลือกจำนวนตั๋วที่ต้องการ แล้วให้เราเลือกวิธีการชำระเงิน พวกเราเลือกวิธีการชำระเงินแบบเงินสดนะ และตั๋วก็จะออกมาแบบนี้เลยค่ะ เมื่อถึงสถานี PeopleSquare แล้ว ให้เพื่อนๆออกทางออกที่ 6 นะ ซึ่งทางออกนี้จะเป็นบันไดเลื่อนขึ้นไปแบบนี้ แต่เรามีของหนักๆ เราก็จะไปลิฟต์กัน โดยให้เดินเลียบออกไปทางนี้นะ พอเดินไปถึงจุดนี้ก็ให้เลี้ยวเข้าไปเลย ก็จะเจอลิฟต์เลยค่ะ พอออกจากลิฟต์เราก็จะเจอกับถนนจิ่วเจียง ให้เราเดินเลียบไปทางซ้ายมือนะ เดินไปจนถึงสี่แยกไฟแดงเลย แล้วก็ข้ามไป ที่เห็นว่าเป็นกลางคืนแบบนี้ ก็คือว่าเรามาถ่ายซ่อมเอาอีกวันหนึ่งค่ะ
ตรงนี้มีสถานีตำรวจด้วยนะ ใกล้ๆเป็นป้อมตำรวจ เดี๋ยวรอข้าม ทางม้าลาย ระวัง คนยังเยอะ โอเค ตรงนี้ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เจอข้ามมาจะเจอ ห้างที่มีโลโก้ไนกี้เนี่ย เป็นช็อปของไนกี้ก็เลี้ยวซ้าย โอ้ นี่สวยมากเลย เนี่ยเป็นเหมือนยานอวกาศเลย เหมือน UFO อ่ะ ตรงนี้ใกล้เข้านานจริงแล้วนะครับ ไปตรงข้างหน้าเนี่ย โอ้ แล้วก็ ตรงนี้เป็นช็อปของไนกี้ จอคมมากอะ มาถึงเลโก้แล้ว กำลังจะเดินกลับที่พักเรานะครับ โอเค